มาครับ เดินตามหาแม่ครับไปเก็บมะขามในสวนกันครับ ตามมาเลยครับ
ต้นมะขามอยู่ตรงไหนนาะลืม
ต้นมะขามมะขามก็ต้องอยู่แนวนี้
เดี๋ยวหาแม่ก่อน มองหาแม่ก่อนเพราะว่าแม่มาก่อนเรา แม่เราอยู่ข้างบนเลย แม่อยู่บนเขาเลย เราจะตามไปหาแม่กัน เพื่อจะไปเก็บมะขาม อันนี้คือสวนพี่สาว
เดินสู้คนแก่ไหวไหมเนี่ย
ต้นไหนเอ่ย นู่น ต้นใหญ่มาก มะขาม โอ้ยหอบแห้ง ไม่ใช่อยู่บนต้นเลยหรือน่ะ เห็นไหมมะขามดกมากเลย
ยังไม่เห็นคนเลย
ขึ้นมาถึงบนเขา นี่ต้นมะขาม
นู่นแม่อยู่บนยอดนู่น
เห็นไหมเรียกแม่แม่ไม่ขาน
นู่นนะเขย่าอยู่บนยอดเลย โอ้ขึ้นไปได้ไงนะ
<laughs> แม่อยู่บนต้นมะขามบ่ โว้ยขึ้นไปได้ยังไงอะ ว่าแล้วแม่ต้องอยู่บนต้น
หกเจ็ดเมตรนู่น
<laughs> นู่นทุกคน แม่ฉันขึ้นต้นมะขาม <laughs> โอ้ยไหนตัวแม่เนาะบัดที่นี่
มาถ่ายอะไรก็ขึ้นมาโค้งมาขามเนาะ
ขึ้นโต๊ะกกมะขาม
แกก็ตายไปเอง
นั่นไงแม่ขึ้นบันได
ไดแค่ต่ำๆก็ขึ้นจริงไหมเนี่ยเนาะ
ขึ้นบันได
ถ่ายอะไรได้ขึ้นบนสูง
โอ้ เนี่ยนะที่เขาเก็บไว้เขาปล่อย
แม่เขย่าเขย่า
อ๋อ
เฮียนี่ตกใจแม่อยู่บนต้นมะขาม
เออ เราก็มองหาเอ๊ะเขาเรียกเราตรงไหน
แม่อยู่ไหนวันนี้ นู่นแม่อยู่บนต้นมะขามทุกคนมองไม่เห็นตัวแม่ดอกนู่นอยู่นู่น
เห็นหรอก
อยู่บนยอด
ใส่เสื้อน้ำเงินด้วย
ไฟบังไว้เนี่ย
<laughs> ไม่เห็นเลย <laughs> ถ้าเกิดใครแบบ เดินมาแบบมาหาแม่ถ้าแม่ไม่พูดนี่นะ ไม่มีใครรู้ได้ว่าแม่อยู่บนต้นมะขามนี่เนาะ
นี่แล้ว
โอ้ยเฮียนี่ตกใจแม่อยู่บนต้นมะขาม
เนี่ยเราเก็บใส่ย่ามเนี่ยนะ
ใช่
เฮียนี่ไม่เคยเห็นจักเถื่อ ไม่เคยเห็นจักทีว่าเขาต้นขึ้นต้นมะขามยังไง คนกรุงเนาะโอ้ย
เก็บมะขามก็ เก็บแบบนี้แหละ หาย แต่ใครว่าเขาก็ไม่มีใครขึ้นไหนทุกคน
ป้าสอนว่าโอ้ยแม่เก่งกว่าใครๆว่าเราไปดูโลดอยู่บนต้นมะขาม <laughs> ป้าสอนว่า วันนี้เฮียนิดอยากอยากรู้ว่าจริงไหม เดินมาดูอยู่บนต้นมะขามจริงๆอยู่บัดนี้
เออ ดูนี่ขึ้นไปยังไง
ขึ้นไปได้ยังไงวะเหรอเพื่อนว่าแม่ แม่น่ะขึ้นจนชินแล้ว
มันแบกมันแบกบันไดมาไม่ได้บันไดนามันยาวมันก็ขึ้นเอาพาดกิ่งแล้วก็
อย่าลอกเลียนแบบเด้อทุกคนอายุเจ็ดสิบขึ้นต้นมะขามเนี่ย
ผ่านแค่นั้น
<laughs>
นี่มัน เฮ็ดได้ทีละฟ้ามันไม่ได้เขย่าลง
เนาะ ยัง <laughs> อย่าหาลอกเลียนแบบวันนี้ ความสามารถเฉพาะตัว
อันนี้คือ
มันตอนนั้นมันก็
ฮะ
เขย่าลงลูกเออก็ลง
มะขามเปรี้ยว
ต้นเนี้ยต้นมะขามเปรี้ยวแม่เขาจะเอาไปไว้ขาย
อันนี้น้ำค้างมันแรงมันเลยขวดมันเหนียว
ต้นนี้ไม่ใช่มะขามหวานเป็นมะขามเปรี้ยวเด้อทุกคน
ต้องรอตอนบ่าย
มะขามหวานจะไม่ลงแบบนี้
ถามหวานลงแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไอ้นั่นหมด
มันแตกหมด
แตกหมดไม่สวย
ก็ ก็ที่เราไปถ่ายคลิปเมื่อกี้เขาก็จะเอาบันไดพาด บันไดพาดแล้วก็จะเอาถังขึ้นไปด้วย เก็บใส่ถังใส่ถังเสร็จแล้วก็ โรยเชือกลงมา ห้อยลงมา แต่มะขามเปรี้ยวนี่โยนลงมาได้เลย มันบ่เป็นหยัง ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
ไปไปมันน่ะมันเอายากเนี่ยมัน
ขนาดก้มแค่นี้ยังหน้ามืดเลย
ตะขอมันยาว
ไม่เฮียนิดถ้าใครที่ทำงานเป็นประจำเหมือนแม่จะแข็งแรง
เออ
อย่างเฮียนิดไม่เคยทำงานหนักไง
ใช่
แล้วก็เลยไม่แข็งแรงไง
เดินขึ้นมาก็หอบเลย อืม
ขึ้นก็ไม่ได้ยืนก็นั่งถอยเอาอย่างนี้
ได้ยินแต่เสียงแม่เด้อทุกคนอยู่ยอดมะขามนู่นเด้อบ่เห็นโตเพิ่นดอก <laughs> ขนาดขนาดลูกยืนอยู่นี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยใบมะขาม บังเบิด <laughs> ได้ยินแต่เสียง
ไม่เห็นง่ายๆหรอก
<laughs> ถ้าเราแอบนี่เนาะไม่มีใครเห็นเลยนะ นู่น
ไม่มีใครเห็นนั่นน่ะ
แม่เป็นคนเก็บ อัน ลูกลูก ลูกเอาใส่ย่าม <laughs> ลูกขึ้นบ่ได้
หนีช้างหนีเสืออยู่ข้างบนมันไม่มี หาไม่เจอ
<laughs> แม่หนีช้างหนีเสือก็หนีได้แต่ลูกหนีบ่ได้
กว่าจะได้ตอนที่มาเก็บที่แรกนะมันเขย่าลงไอ้พอลงดึงดึงดึง ตอนเช้าขวนมันเหนียว ตอนเเย็นนู่นแหละไอ้บ่ายๆแล้วมันจึง ร่วง
นี่ก็สวนพี่สาวนี่มีทุกอย่างทุกคน ปลูกทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เนี่ยสวนผสม บรรยากาศก็ดีดีภูเขาล้อมรอบ ที่ยืนอยู่นี่ก็คือบนเขาเลยจ้า นี่ ยืนอยู่บนเขาเลยเด้นี่ ต้นมะขามต้นนี่ก็อยู่บนเขาสูงเลย
ให้ให้คุณแกขึ้นไปอยู่บนยอดถูกแล้ว
อืม
คนหนุ่มเก็บอยู่ข้างล่าง ให้คุณแกขึ้นยอด ผู้สูงอายุต้องต้องอยู่ข้างบน
เขาครึ่งลูก ตรงนี้ก็คือ
ว่านั่นนั่นใช่ไหม
เขาครึ่งลูก
กลับ กลับมาขึ้นได้เหมือนเดิมแล้ว
ไม่แม่ทำคนเดียวตัดเพิ่นสองเดือนสองเดือน ตอนซับไปงานด้วย
เอามาให้ดูดิ เอามาให้ดูหน่อย <laughs> ต้นนี้บักขามเปรี้ยวฟักใหญ่อยู่บ่ เอามาดูดู เอามาดูดูเป็นยังไง
เชิญชมครับ
ไหน โอ้เนี่ย อันนี้มะขามที่เพิ่นสิเอาไปแกะแกะแล้วก็เอาไปขาย โอ้ยแค่นี้เหงื่อซิกเลย
เปรี้ยวทุกฝักไม่มีหวานต้นนี้
<laughs> คนบ่เคยทำงาน โอ้ยเนาะเหงื่อซิกเลย สู่แม่บ่ได้หนูแม่อยู่บนยอดบักขาม
ในถ่ายตอนนี้
อายแม่ไหมที่นี่
พอ พอเห็น
<laughs> นู่น
สุดยอดเลยเจ็ดสิบฝ่าแล้วดูอยู่อยู่บนยอดนั่น
อายแม่บ่บัดนี้
คนหกสิบอยู่ข้างล่างก่อน
แม่อยู่บนยอดมะขามนู่นทุกคนนู่นซูมให้ดูเห็นตัวแม่แล้วนู่น <laughs> เก่งไหม ดูเอาโลดนั่น <laughs> ลูกอยู่ข้างล่างแม่ขึ้นข้างบน <laughs> แม่ขึ้นบนต้นมะขามลูกรอเก็บอยู่ข้างล่างคักบ่ ธรรมชาติน่าอยู่น่าอยู่เนาะ